You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll out of control. I wish I could just hit delete. Why you've gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I have seen enough to call your bluff. Oh, didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just stay out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my way. Should not be hard to understand.
บุ้ย ทุกคนดูเห็ดผึ้งตีนหมีค่ะ ป๊าด งามขนาดเลย โอ้โห เขารอพี่ย่านะนี่ นี่ค่ะ ฝนไม่ตกเพื่อนๆ โอ้โห งาม เห็ดชนิดนี้อร่อยมากๆ เดี๋ยวมาตัดขากันจ้า ป่านี้จะมีคน เข็นเด็กเที่ยวนั้นเพื่อน บางทีก็เขาก็มาเที่ยวที่แคมป์เนี่ยค่ะ ข้างๆป่าตรงนี้จะเป็นแคมป์ แล้วก็จะมีร้านอาหารค่ะ ก็จะได้ยินเสียงเด็กร้องเนาะ สวยค่ะ งามมากเลยจ้าเพื่อนๆ ไปจ้าไปหาต่อจ้า สวย เห็ดตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ เห็ดตะไคร้ฝรั่งนะคะ สังเกตว่าดอกเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ เขาจะไม่หอมเหมือนเห็ดตะไคร้บ้านเรานะ เห็ดตะไคร้บ้านเราจะหอมมากๆเลย แต่อันเนี้ยกลิ่นเขาจะแบบอ่อนมากค่ะ นี่ค่ะ อ้าวอีกดอกหนึ่งหลุดมือแล้ว นี่จ้ะ เอา โอ้ย อันนี้เป็น เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ฝรั่งนะคะเพื่อนพี่ย่าจะเอาไปด้วยค่ะเขาอร่อยจ้า นี่ค่ะเอา เอาดอกใหญ่ไม่ได้แล้วดอกบานไม่ได้แล้วเพื่อน เราเอาไปเฉพาะดอกเล็กๆเขานี่เนาะ ดอกใหญ่เราไม่เอา นี่ เราไปเฉพาะดอก ตุ่มๆของเขาเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย เนี่ยจ้ะก็จะเป็นอย่างนี้ เห็ดตะไคร้ฝรั่งนั่นเองจ้า อร่อยค่ะ ก็เอาไปตำแจ่วหรือไปแกงก็ได้ค่ะเพื่อนๆถ้าใครเจอแบบนี้เก็บได้เลยค่ะอร่อยค่ะ ทุกคนดูหมู่คณะของเห็ดผึ้งน้อยค่ะ นี่ค่ะ เกิดเป็นจุ่ม นี่ นี่อีกดูครอบครัวนี้ นี่กอดคอกันอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่มีใครเก็บ โอ้โห เพื่อนๆเห็ดผึ้งเกาลัด ดอกใหญ่มาก ไม่รู้จะได้เปล่านะขารู้สึกจะนิ่มๆนิดนึงถ้านิ่มพี่ยาก็จะไม่เอาแต่เห็ดผึ้งเกาลัดเนี่ยเป็นเห็ดที่อร่อยมากค่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้จ้ะเพื่อน sorry จ้ะ อันนี้ก็เห็ดผึ้งเกาลัดเหมือนกันค่ะ ดอกงามอยู่ค่ะดอกใหญ่แต่ว่าพี่ยาไม่เอาค่ะเพราะว่าเขาบาน ไม่ไม่อยากกินเห็ดบานจ้ะ พูดแล้วคักหลาย มีเห็ดอีกตัวหนึ่งที่เป็นเห็ดผึ้งน้อยที่พี่ย่าจะ สอนให้รู้จักตัวนี้เป็นเห็ดผึ้งน้อยที่ไม่ใช่เห็ดผึ้งขาแดง อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งเช่นเดียวกันแต่เป็นเห็ดผึ้งอีกหนึ่งชนิดเดี๋ยวพี่ย่าจะใส่ชื่อเอาไว้ให้นะคะตัวนี้กรุบกรอบอร่อยค่ะเดี๋ยวพี่ย่าก็จะเอาเขาไปด้วยเนาะ ไปจ้า สวยไหมคะเพื่อนๆ ดูดิ สวยมาก เห็ดผึ้งหวานนั่นเองค่ะ Karljohan หรือเห็ดผึ้งหวาน นี่จ้ะ เดี๋ยวมาตัดขากันว่าเขาจะอ่อนงามขนาดไหนจ้าเพื่อน กำลังว่าจะตัดขาให้เพื่อนๆดู ตัดขาดอกนี้ให้ดูแงะเงยหน้าขึ้นมา นี่อีกดอกนึง ขายาวมาก นี่จ้ะ นี่ห่างเพื่อน ไปจ้ะ ไปตัดขากัน โอ้ยเพื่อนๆ ดู family นี้ค่ะ อันนี้สอง แล้วมันพี่น้องอีกตรงนั้นอีกหนึ่ง แล้วมี ตอนนี้มีน้องกุจีกำลังทึ้งเขาอยู่แต่พี่ย่าจะไม่เก็บดอกนี้ไปนะคะ ให้น้องกุจีทึ้งไป แต่ เดี๋ยวนะ นอกจากสองสามดอกสี่ดอกตรงนี้แล้วใช่ไหม ก็ยังมี ตรงนี้อีกเป็นเครือญาติกันค่ะ เก็บเลย ตั้งอยู่สวยมาก นี่จ้ะ สี่ดอกสวยมาก อีกดอกหนึ่งเราไม่เอานะจ๊ะ เอาเขาไว้เป็น พันอยู่ในป่านี้แหละจ๊ะ เพื่อนๆค่ะ สายตาพี่ย่า พี่ย่ามองมาที่เห็ดดอกนี้นะคะ แต่ข้างๆเขาก็มีเห็ดตับเต่าอยู่ดอกหนึ่งตรงนี้ แล้ว ดูนี่ค่ะ มาจ้ะ ผึ้งหวานนี่พี่ย่าจะตัดเขาออกนิดเดียวเพราะว่าเขาหวานจ้วยทั้งดอกตั้งแต่ขายันดอก ไม่อยากเขาตัดเขาออกเยอะค่ะเสียดาย เก็บไว้กินในฤดูหนาวนะคะ นี่จ้ะ อ๋อ เป็นเห็ดผึ้งน้อยนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเขาเป็นรุ่นขาเหลือง อันนี้ก็อร่อยค่ะ เอาไปด้วยจ้า มาดูกันนะคะ ว่าเขาจะได้ไหมนะ อ่อน งาม อุ้ย อะไรจะมางามขนาดนี้ เน็ตสต็อกก็ อินดิงโกหัวเห็ด โอ้ย perfecto สวยมาก เกิดขึ้นข้างๆ เห็ดผึ้งน้อย สองสามดอก งามจริงอะไรจริง เห็ดเกลือจ้ะเพื่อนๆ แต่รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้ค่ะ เพราะว่าขารู้สึกจะนิ่มแล้วจ้ะ โอเค เอาเขาไว้ในป่านี้ละจ้า ทุกคนดูเห็ดตับเต่าค่ะ งามงาม แล้วตรงนู้น เห็ดอะไรวะ เฮ้ย Karljohan เห็ดผึ้งหวานเพื่อนๆ โอ้เห็ดผึ้งหวาน พี่ย่านึกว่าเห็ดไอเห็นหัวเขานึกว่าเห็ดไอ้นั่น ส่วนอันนี้เป็นเห็ดดินค่ะ เดี๋ยวเอาเขาไปด้วยก็ได้ เขาอยู่ด้วยกันเนาะ สามเผ่าพันธุ์ วันนี้พี่ย่าไม่ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพี่ย่าเตรียมช็อกโกแลตมา เตรียมน้ำเป๊ปซี่มา แล้วก็มีไข่ลวกมาอีกหนึ่งใบค่ะ อ่อนมากค่ะ โอ้โหแทบไม่อยากปาดออกเลยเจ้าพระคุณ งามเกิน เห็นหัวเขานึกว่า เนี่ย เหมือนเห็ดเกลือไง ตอนแรกไม่ได้สนใจ เห็ดเกลือค่ะเพื่อน เห็ดเกลือดอกเล็ก ถ้าเล็กอย่างเงี้ยอร่อยจ้ะ เหมือนเห็ดฟางค่ะ เวลาลอกหัวออกแล้วจะอร่อยเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยตัดหากันทีหลังเนาะโอ้ยเพื่อนๆ เห็ดผึ้งตีนหมีค่ะ ครอบครัวนี้พ่อแม่แล้วก็ลูกข้างบน นี่ค่ะลูกงามมาก โอ้โห ทุกคน โอ้ย งามมาก เก็บเลยจ้า โอ้ย งามงามงาม โอ้โห โอ้ย เห็ดหายากทุกคน เห็ดผึ้งตีนหมี เห็ดผึ้งเนยนะคะ อร่อยมากๆ มากๆ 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 ที่สุดของที่สุด ที่สุดของแจ้ เรามาตัดขากันเลยจ้า มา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 ตัดขา ตัดขา จัดดอกเล็กนี่ก่อนเนาะ เห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดหายาก เพราะฉะนั้น โอ้ยเพื่อนๆดูดิ พี่ย่ากำลังจะบอกว่า เพราะฉะนั้นพี่ย่าจะตัดอย่างระมัดระวัง โอ้ยทุกคน โอ้ยทุกคน อุตส่าห์กะจะตัดขาอย่างระมัดระวัง โอ้ยทุกคนค่ะ แต่พี่ย่าจะเอาดอกเข้าไป เพราะว่าเห็ดชนิดนี้มันอร่อยมากๆ เอาไปทอดค่ะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้เห็ดเกลือที่พี่ย่าเก็บมาเมื่อตะกี้นี่เนาะ วันนี้ก็โดนหนอนกินเหมือนกัน โอ้ไม่เอา โอ้ย หวังว่าจะไม่โดนหนอนกินนะ โอ้ยไม่รอด เห็ดอร่อยมักจะไม่รอด นี่ค่ะ อุ้ยแต่ขาเขา พี่ย่าจะตัดออกไปอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเห็ดชนิดนี้มันหากินยากแล้วอร่อยด้วย มันจะหมดฤดูเขาแล้ว งั้นก็ตัดเลยแล้วกันนะ ไม่รอดจริงๆด้วย นี่ ได้แค่นี้แหละ เอาไปแค่นี้เพื่อนๆ ได้แต่ดอกก็ยังดี ยังดีวะ ไปจ้ะ เห็ดอะไรเนาะนี่ อ๋อ เป็น เป็นเห็ดตับเต่านั่นแหละค่ะ แต่ว่าพี่ยาไม่เอาเนาะ เขาไม่สวยเลยค่ะ เอาเขาไว้เป็นพันธุ์ในป่านี่แหละ ทุกคนคะ เจอเห็ดตับเต่าค่ะ เห็ดตับเต่าเห็ดผึ้งทาม นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาไอ้นี่เขาออก โอ้ยเพื่อนๆไม่น่าจะได้ เขาโดนกินค่ะ ขาได้อยู่ ขาได้อยู่จ้ะ แข็งปักเลยจ้ะเพื่อน เนี่ยค่ะ เหนียวอร่อยค่ะ ดอกนี้เอาไว้นี่ ดอกนี้ไม่สวยไม่เอาจ้ะ นู่นอีกดอกนึง อุ้ยสองดอก นี่ค่ะ เห็ดตับเต่า แต่อันนี้รู้สึกจะเป็น อันนี้เป็นเห็ดผึ้งตีนหมีจ้ะ ดีใจ เอามีดอกเล็กแต่ไม่โตแล้ว มาตัดขากันเลย เอาจริงๆเพื่อนๆ เห็ดผึ้งตีนหมีอ่ะ มันอร่อยจริงๆ พี่ย่าชอบจริง พี่ย่าชอบมาก เห็ดผึ้งตีนหมีอ่ะ นี่ โอ้ย ของอร่อย โอ้ย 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 ไม่ได้จ้ะ ต้องเอาเข้าไว้ในป่าเหมือนเดิม มาดูเห็ดตับเต่า โอ้ย ได้ได้ได้ งามอยู่ ได้เห็ดตับเต่าค่ะ เราเห็ดตับเต่า นี่ งามอยู่จ้า ไปจ้า เจออีกสองดอกจ้า เห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่าในป่าไม้ผลัดใบอ่ะ ดอกเขาจะแข็ง แล้วดอกเขาจะเป็นสีน้ำตาลจ้ะ ดูสองดอกที่ตั้งเรียงกันนะจ๊ะ นั่นจ้ะ เห็นไหม ดอกเขาจะเหนียวกรอบอร่อย เขาเขาจะต่างกันกับที่ไปเก็บในป่าสนนะ พี่ย่าก็จะเอาไปเฉพาะดอก ถ้าถามพี่ย่าว่า เก็บเห็ดตับเต่าในป่าไม้ ไม้ใหญ่ ไม้โอ๊ก ไม้บี หรือว่าไม้ผลัดใบ กับในป่าสนอร่อย อะไรอร่อยกว่ากัน ก็ในป่าไม้ผลัดใบอร่อยกว่าจ้ะ ทำไมถึงอร่อย ความกรุบความกรอบมันต่างกันไหม ต่างจ้ะ ต่างจ้ะ รสชาติต่างกันไหม ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมาย แต่ความกรุบกรอบมันจะต่างกว่ากันนิดหน่อยจ้าเพื่อนๆสังเกตไหมว่า เห็ดตับเต่าที่เกิดขึ้น ในป่าผลัดใบนั้น ขาของเขาจะเป็นสีเหลืองอมแดง เหลืองอมส้ม ใต้หมวกก็จะเป็นสีเหลืองอมส้ม จะไม่แดงแป๊ดเหมือนเห็ดตับเต่าที่เกิดขึ้นในป่าสนนะจ๊ะ หมวกสังเกตไหม จะเป็นสีน้ำตาล ข้างบนจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ออกมาข้างล่างปีกเขาปีกเขาจะเป็นสีน้ำตาลอ่อน เขาจะไม่เป็นสีส้มอมแดงเหมือนในป่าสนนะจ๊ะ นี่ค่ะ รสชาติอร่อยมากๆ เพื่อนๆ เขาจะเกิดขึ้นในป่าผลัดใบน่ะ เพื่อนเห็นใช่ไหม เนี่ยค่ะ ป่าผลัดใบนะคะ นี่จ้ะ สวยเนอะ เป็นสีเหลืองน่ากินมากเลยค่ะ หัวของเห็ดจะเหมือนใบไม้เลย ฤดูนี้เดือนกันยายนเป็นฤดู autumn หรือว่าฤดูใบไม้ร่วงนะเพื่อน กันยาตุลาพฤศจิกาคือฤดูใบไม้ร่วงค่ะ พฤศจิกานี่คือจะร่วงหมดเลย เข้าหน้าหนาว December January แล้วก็ February นี่คือจะเข้าหน้าหนาวแบบเต็ม steam ค่ะ ตอนนี้ใบไม้ยังเขียวขจีอยู่ ยังมีแสงแดดให้เห็นอยู่ค่ะ เห็นดอกนั้นไหมคะ ดอกเขาสีจะเหมือนใบไม้มากๆเลยค่ะเพื่อน แต่ดอกนี้แก่แล้วพี่ย่าจะไม่เก็บนะคะ แต่พี่ย่าจะมาถ่ายให้ดูเฉยๆเนี่ยค่ะ อืมสวย นี่ เห็ดผึ้งตีนหมีจ้าเพื่อนๆ นี่ค่ะ ไม่ต้องตัดขาเลย งาม เอาแมลงออกก่อน ตุ๊ปุอยู่ เอ้า <laughs> มีไม้เสียบหัว ไปจ้ะ นี่จ้า เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานค่ะเพื่อน อีกดอกหนึ่งไม่ได้แล้วจ้ะ มันเน่า นะ ไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ พี่ย่าก็จะต้องมาเอาหัวเขาทิ้งเนาะ ได้เฉพาะขาจ้ะ พอขาก็ยังดีจ้ะ เนี่ยค่ะ วิธีตากเห็ดโดยไม่ง้อแดดนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องมีเครื่องอบเห็ดแบบนี้แหละค่ะ อบให้แห้งค่ะ ใครจะเอาไปฝากเพื่อนๆทางเมืองไทยก็อบให้แห้งแล้วใส่ขวดโหลเอาไว้ค่ะ เวลาเราไปเมืองไทยเราก็ไปฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ของเราที่เมืองไทยได้จ้ะ ให้ญาติพี่น้องได้กินกันด้วยเนาะ อันนี้เป็นถาดที่สองนะคะ ไม่ต้องล้างเห็ดนะเพื่อนๆ ให้ปัดเอาค่ะ ใช้ปัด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 เอาก็พอค่ะ ไม่ต้องล้างแล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ แล้วก็ไปอบประมาณแปดชั่วโมงจ้ะเพื่อนๆ Det smager rigtig godt.